สวัสดีครับเพื่อนๆที่ตามรับชมรายการหลัง CH ครับผม วันนี้พบกับผมหลังในเกม War Robot อีกเช่นเคยฮะ บอกได้เลยว่าช่วงนี้นี่งานของผมเนี่ยดุเดือดมากๆนะ เรียกได้ว่าดุเดือดยิ่งกว่าในเกมอีกครับผมการเร่งทำงานกันอย่างเต็มที่ฮะหวังว่าจะได้หยุดในวันสงกรานต์สักวันสองวันก็ยังดีครับ ก็จะกำลังพยายามอยู่ฮะ ช่วงนี้ก็คลิปก็ไม่ได้ลงเลยนะ แล้วก็ stream สดนี่ก็ต้องงดกันเป็นแบบยาวๆกันเลยทีเดียว แต่วันนี้ครับ นะก็จะมาแจกปืนครับ เนื่องในกิจกรรม Give Away ครับ เราก็ต้องทำหน้าที่ Creator นะครับ ให้สมบูรณ์แบบครับ เพราะว่าถ้าผมไม่ลงเพื่อรับ ID ในการแจกของรางวัลเนี่ย เดี๋ยวก็จะเหมือนกับว่าปฏิบัติหน้าที่แบบไม่ครบถ้วนนะ คลิปนี้ครับเป็นไปตามคาดหมายก็คือ ครั้งที่แล้วเนี่ยมีการแจกปืน limited นะครับ ก็คือเป็นปืนของเจ้าเดี๋ยวตัวนี้ผมพาไปดูครับนี่คือครั้งที่แล้วนะ ครั้งที่แล้วก็จะเป็นเจ้าลาดดอครับ ก็คือเจ้าตัวนี้ฮะ Limited Spirit ลาดดอครับที่แจกไปครั้งที่แล้วนะ ครั้งนี้ครับตามความคาดหมายนะที่ได้คาดเดากันไว้ครับ ว่าจะได้แจกปืนชนิดนี้ครับ ก็เป็นปืน Limited เช่นเดียวกันครับ ก็คือ ปืน Limited Spirit Smuta ครับผม ก็เรียกได้ว่าเข้าชุดกันเลยทีเดียวนะครับ แต่อย่างที่บอกฮะคนที่ได้รางวัลจากครั้งที่แล้วเนี่ยก็ต้องเว้นวรรคไป2ครั้งนะถึงจะได้อีกนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่ยังไม่เคยได้รับรางวัลเลยเนี่ย ก็อาจจะคาดหวังครับว่าครั้งนี้อาจจะเป็นเราก็ได้นะที่จะได้อะไรประมาณนี้ครับ ก็ขอให้เพื่อนๆเนี่ยร่วมสนุกและร่วมลง ID กันเยอะๆฮะเพราะว่า นะครับถึงเราจะยังไม่เคยได้เลย แต่อาจจะเป็นครั้งนี้ก็ได้นะ ที่เราได้ครับ เดี๋ยวเราไปดูกติกากันเลยครับผม โอเคครับผมสำหรับกติกานั้นผมก็จะขึ้น ไว้ตรงนี้เลยนะ ให้เพื่อนได้รับชมกันนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับอีกเหมือนกันกับเช่นเดิมครับหนึ่งเลยก็คือกดไลค์ครับ ให้กับผมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจครับเมื่อมีแรงบันดาลใจในการทำคลิป แล้วก็ สู้ต่อนะครับ ไปกับพวกเราทุกคนนะสองเลยฮะกด Subscribe ครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะ หรือยังไม่ได้กด Subscribe ครับ กด Subscribe ไว้นะ เพื่อติดตามครับ ถึงคลิปอาจจะยังไม่ได้ลงนะ แต่กิจกรรมดีๆอย่าง Give Away เนี่ยมีทุกอาทิตย์อยู่แล้วนะ เพื่อไม่พลาดครับ นะครับ ในการลง ID แล้วก็เพิ่ม เขาเรียกอะไรอ่ะ เพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการได้รับของใหม่ๆนะครับ ของดีๆ ของ Limited เอาไว้ใช้กันนะ ก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม อันนี้ต่อไปครับเป็นสิ่งสำคัญเลยก็คือ นะครับ เป็น keyword ของเรานั่นเองนะ keyword ก็คือ hashtag ครับ WR นะครับ เขียนตามนี้เลยนะ WR Win ครับ Spirit นะครับ SM นะครับ SM ตัวนี้นะครับ S เป็นตัวใหญ่ M เป็นตัวพิมพ์เล็กนะฮะ น่าจะย่อมาจากคำว่าสมุทท่านั่นเองนะ ถ้าเกิดเขียนเต็มๆ น่าจะยาวครับ ก็เลยย่อมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ ย้ำอีกทีฮะ แฮชแท็กครับ WR Win Spirit SM นะครับผม เท่านี้ครับ ตามด้วยนะครับเอาเว้นวรรคหน่อยก็ได้นะครับ เว้นวรรคสักหน่อยนึงนะครับ เว้นวรรคนะครับ แล้วก็ตามด้วย ID ของเพื่อนครับ ID นี่ต้องคัดลอกมานะเพื่อนๆ คัดลอกมานะครับ อย่ามาเขียนเอง อย่ามาคิดเองนะครับ บางที O กับ0นะครับ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันใกล้เคียงกันนะ ต้องคัดลอกมาครับ แล้วก็ slash ครับ แพลตฟอร์มของเพื่อนๆฮะนะครับ ก็บอกมาด้วยนะว่าเพื่อนๆใช้แพลตฟอร์มอะไรครับ iOS Android นะครับ หรือจะเป็น Steam นะครับ ก็เขียนเข้ามาฮะนะครับ แล้วผมก็จะได้ทำการส่งนะครับ ถ้าเกิดคุณเป็นผู้โชคดีจะได้ส่งได้อย่างถูกต้องนะครับผม ก็มีเพียงเท่านี้ครับสำหรับกติกามารยาทของเราครับผมนะครับสำหรับกิจกรรม Giveaway ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ 26 ของผมแล้วนะ ก็เรียกได้ว่าจัดกันมายาวนานครับ พอสมควรเลยทีเดียว ก็อย่าได้พึ่งท้อใจฮะสำหรับคนที่ยังไม่ได้ครับนะครับ คิดซะว่าสิ่งที่ผ่านมานั้นมันก็ผ่านไปเนาะแต่สิ่งที่กำลังจะตามมานั้นก็จะเป็นสิ่งใหม่ๆนะครับสำหรับทุกคนนะครับที่ได้รับโอกาส ผมว่าดีกว่านะครับ ที่จะอยู่เฉยๆนะครับ เรามาแสวงหาโอกาสที่จะได้ของดีๆกันบ้างจะดีนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ลงดึกมากๆนะก็ต้องขออภัยด้วยครับผม แล้วก็เอาไว้เจอกันในโอกาสต่อๆไปฮะอาจจะลงคลิปเล่นสนุกๆเพื่อนๆนะครับ เพื่อเป็นการคั่นเวลานะครับในช่วงที่ผมนั้นไม่มีเวลานะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมนะครับ มาลงไอดีกันไว้เยอะๆนะครับสำหรับน้องๆนะครับ เพื่อนๆ FC นะครับ ที่เป็นกำลังใจ ขอให้ทุกคนอยู่รอดปลอดภัยกับสถานการณ์โควิดในปัจจุบันครับผม และต้อนรับปีใหม่นะครับ ในช่วงเวลาสงกรานต์กันอย่างมีความสุขครับผม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย สวัสดีครับผม